ธุรกิจประกันภัยโควิดอ่วม บางรายขาดทุนหรือเจ๊ง งานนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์ ยกเว้นคนที่อยากรักษาความกลัวของโควิดต่อไป เดี๋ยวข่าวนี้จะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบโดยตรงใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจไหนที่ได้ประโยชน์ แบบอยากให้มันมีโควิดต่อไปจะได้เยอะๆ หรือธุรกิจไหนที่เสีย แต่ที่แน่ๆที่เสียแน่ๆเลยน่าจะเป็นสายการบินกับโรงแรม ถึงแม้ว่าโรงแรมจะมาทำเป็นโรงแรมกักตัวก็ไม่ได้คุ้ม เคยมีพูดไป คือจริงๆเปิดปกติดีกว่า แต่ในเมื่อมันเปิดปกติไม่ได้ แล้วก็ตัวของคนทำงานท่องเที่ยวเองก็บางส่วนก็กลัวโควิดด้วยเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรที่มันเยอะๆใช่ไหม แล้วก็ธุรกิจอื่นนอกเหนือจากนั้นก็จะมีโรงพยาบาลกับประกันที่เกี่ยวข้อง เพราะว่า อย่างชาวต่างชาติที่จะเข้าไทยเขาก็จะต้องซื้อประกัน ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องเป็นประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 50,000 US ดอลลาร์ แต่เขาสามารถใช้ประกันในประเทศเขาเองได้ ตอนที่โควิดมาใหม่ๆที่ต้องมีการบังคับซื้อประกัน ตอนนั้นยังเป็นวงเงินต้องไม่น้อยกว่า 100,000 US ดอลลาร์ด้วยเนี่ย เราก็คิดว่าโอ้สงสัยจะเอื้อกับพวกนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ แต่ว่าตามหัวข้อเนี่ยกลายเป็นว่า ประกันไม่ได้ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ คือคงไม่ได้มีใครคิดว่าโควิดมันจะลากยาวขนาดนี้ แล้วก็คงไม่ได้มีใครคิดว่ามันจะติดเชื้อเยอะขนาดนี้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าคนกลัวโควิด แต่ความจริงคือไม่ได้ติดเชื้อเยอะ บริษัทประกันก็จะได้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนกลับจากต่างประเทศนะครับ คนที่อยู่ในประเทศด้วยที่กลัวโควิดหรือว่าอยากจะฉีดวัคซีนแล้วก็กลัวแพ้วัคซีน ก็อยากจะทำประกันเพื่อความปลอดภัย คือประกันเนี่ยจะได้ประโยชน์ก็คือถ้ามีการเคลมน้อย แต่กลายเป็นว่ามีการเคลมเยอะกว่าที่คิดทำให้มีหลายรายที่ขาดทุนหรือเจ๊ง คือนี้อ๊อฟก็ไม่ได้มาแก้ตัวให้ใครนะครับ แค่ว่าพอพูดข่าวแล้วปุ๊บตกลงใครได้ประโยชน์บ้าง คนที่ได้ประโยชน์ก็จะน่าจะเป็นคนที่ต้องการสืบต่อความกังวลโควิดนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่รู้เขาทำไปทำไมนะ แล้วก็พอมีโอมิครอนมาอีกเนี่ย ยิ่งสาหัสกว่าเดิมอีก เพราะว่ามีโอกาสตรวจเจอโควิด คือตรวจโควิดเป็นบวกเนี่ยง่ายมาก พอตรวจเจอโควิดเป็นบวกปุ๊บ มันจะเป็นขั้วอะไรที่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลทันที เพราะว่าถ้าเป็นคนที่ซื้อประกันจากบริษัทต่างๆไม่พูดถึงต่างประเทศนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปรู้เขา แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ซื้อประกันจากบริษัทในไทย ซึ่งจะมีบางรายที่เขาขายอยู่ ใช่ไหมประกันสำหรับเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการเคลม แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเคลมกันแบบให้ประกันจ่ายเลย จ่ายให้ หรือว่าต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วไปเคลมทีหลัง แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะ เพราะว่าเราเคยมีพูดไปว่ามีคนมาเล่าให้ฟัง สุดท้ายเขาก็จะได้เคลมนั่นแหละ แต่ว่าประกันจะจ่ายช้า แต่เขาต้องการออกตามเวลา ก็เลยกลายเป็นว่าต้องสำรองจ่ายไปก่อน คือเพราะว่าจะต้องอยู่ hospital 10 คืน แล้วถ้าต้องการออกตามกำหนดก็จะต้องสำรองจ่ายไปก่อน คือจะบอกว่าติดต่อประกันล่วงหน้าให้เขาจัดการล่วงหน้ามันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลก็อาจจะบอกว่ายังไม่รู้จะมีอาการอะไรบ้าง ฉะนั้นก็ต้องให้ใกล้เวลาเพื่อจะสรุปค่าใช้จ่ายมาก่อนอย่างเงี้ย ฉะนั้นที่คนนั้นเขาเล่ามาก็คือจะเคลมให้หลังจากนั้นอีกประมาณ2สัปดาห์กว่าๆ อันนี้คือไม่ชัวร์นะครับ แล้วแต่เคสด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าอ้าวถ้ามีโอมิครอนแล้วมีคนตรวจเจอบวกเยอะขึ้น ก็กลายเป็นว่าประกันก็จะต้องจ่ายมากขึ้น ต้องถูกเคลมมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นมันก็จะไม่น่าจะคุ้มแล้วงานนี้ แล้วถามว่าโรงพยาบาลคุ้มแน่ๆเลยใช่ไหม ก็ไม่เชิงนะ ไม่เชิงเพราะว่าโรงพยาบาลหลายแห่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นก็ดูผลประกอบการดูกำไรแล้วไม่ได้โตเลย <laughs> บางรายยังขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า ถ้าโรงพยาบาลเลือกได้ก็คงไม่ได้อยากจะรับคนไข้โควิดเหมือนกัน อยากจะเปิดปกติมากกว่า ก็เลยยังงงว่าอะแล้วงานนี้ใครที่ได้ประโยชน์กันแน่ ใช่ไหมครับ ทั้งสายการบินตอนนี้ลูกค้าน้อยมาก คนเดินทางน้อยมาก โรงแรมก็คือถึงแม้ว่าจะได้เป็นแพ็กเกจใหญ่ๆ ก็คือตอนนี้เหลือแค่กัก ณ วันที่พูดเหลือแค่กักตัว AQ 7 คืน หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ 7 คืน แต่จำนวนคนเข้ามามันจะน้อย เพราะประเทศเรานี่เสียชื่อเสียงไปมากแล้ว แล้วก็ถ้าพูดถึงว่ามีแค่การกักตัวเนี่ย ยังไงคนก็ไม่ค่อยอยากจะมากัน ประกันก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าพอโอมิครอนโผล่มาก็ไม่คุ้มแน่ๆ ส่วนโรงพยาบาลก็เปิดปกติน่าจะดีกว่า ครับ ก็ตามข่าวเขาบอกว่าบทเรียนธุรกิจประกันภัยโควิด เจอจ่ายจบทำเจ๊งขาดทุนอ่วม ปี 65 ยังสาหัสโอมิครอนระบาดอีก อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้จะมาแก้ต่างให้ใคร ก็แค่เหมือนแบบดูสถานการณ์ไปเท่านั้นเองว่าตกลงใครได้ประโยชน์บ้าง โควิดยังเป็นฝันร้ายของธุรกิจประกันภัยแบบเจอจ่ายจบ ซึ่งในข่าวบอกก่อนส่วนใหญ่จะพูดถึงประกันในประเทศ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าประกันจากคนไทยในต่างประเทศหรือคนต่างชาติที่เข้าไทยหรืออะไรเงี้ยยังหาข้อมูลไม่เจอแต่คิดว่าคงไม่ต่างกัน เพราะว่าคนเข้าประเทศมาก็มีการตรวจเจอโอมิครอนเยอะขึ้นเหมือนกัน ฉะนั้น <laughs> ถ้ามีการต้องเคลมเยอะขึ้น เพราะว่าคนเข้าโรงพยาบาลเขาก็ยังไงเขาจะต้องอยากให้ประกันจ่ายใช่ไหม ประกันจะจ่ายให้เลยหรือต้องสำรองจ่ายไปก่อนนั่นก็อีกเรื่องนึง จะเชื่อว่าคนที่มาจากต่างประเทศที่ซื้อประกันเข้ามา บริษัทประกันก็ไม่คุ้มเหมือนกัน นี่ครับเขาบอกว่านี่เฉพาะในประเทศนะครับ เฉพาะในประเทศ ปี 64 ปีที่แล้วมีการขายประกันภัยโควิดประมาณเกือบ 15 ล้านกรมธรรม์มูลค่าเบี้ยประกัน 1,500 ล้านบาท ก็คือเป็นแบบเจอจ่ายจบ ก็คือตรวจเจอเป็นบวกปุ๊บก็ต้องเคลมประกันได้อะไรประมาณเนี้ย ถึงประมาณ3ใน4 คือเอาเป็นว่าได้ตังมาแค่ 1,500 ล้านน่ะ แต่ว่ายอดเคลมถึงสิ้นเดือนธันวาคมสูงถึง 40,000 ล้าน ไม่ขาดทุนได้ยังไง แล้วทำไมเขาจะต้องมีการต้องเคลมอะไรเยอะแยะ ก็เพราะว่าแนวคิดที่ว่าคนตรวจเจอโควิดเป็นบวกคือผู้ป่วยนั่นแหละ ทำให้บริษัทประกันต้องรับภาระหนัก เพราะว่าเมื่อตรวจเจอเป็นบวกก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับการรักษาแรกๆอ่ะที่จำนวนคนอย่างน้อยก็ให้ไปโรงพยาบาลกันแต่พอมีจำนวนคนที่ติดเชื้อเยอะขึ้นซึ่งวงเล็บส่วนใหญ่ไม่มีอาการแต่ดันไปมองเขาเป็นคนป่วยฉะนั้นก็กลายเป็นว่าต้องมีสถานพยาบาลที่มันย่อลงมาอย่างเช่นโรงพยาบาลสนามหรือว่า hospital หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือการเคลมก็คือเคลมเพื่อให้มาจ่ายค่าพวกนั้นให้ แล้วสุดท้ายรัฐก็ต้องยอมจำนนว่าให้เฉพาะคนในประเทศเนี่ยได้กักตัวที่บ้านได้ เพราะว่าถ้ามันยังเยอะอย่างเงี้ยไม่มีบริษัทประกันไหนเขารับเคลมกรณีติดเชื้อ แล้วก็ถ้ายังให้เข้าโรงพยาบาลหมายถึงคนส่วนใหญ่ในประเทศนะครับถ้ายังต้องให้เข้าโรงพยาบาลอยู่อีกเนี่ยก็ยังไงรัฐก็จ่ายแทนไม่ไหว แล้วคนก็คงไม่มีตังค์จะจ่ายด้วย ก็เหลือแต่คนที่มาจากต่างประเทศนั่นแหละที่ตอนนี้ตรวจเจอเป็นบวกแล้วยังต้องส่ง hospital อยู่อีก ประเมินว่าเดือนกุมภาถึงมีนาจะมีผู้ติดเชื้อใหม่เป็นหลักหมื่นรายต่อวันงานนี้ซวยแน่ๆหมายถึงสำหรับประกัน สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 63 สมาคมเกี่ยวกับประกันบอกว่าจะมีผู้ซื้อประกันประมาณ9ล้านกรมธรรม์สรุปทั้งปี 63 มีผู้ติดเชื้อราว 7,000 คนกำลังเริ่มหอมหวนกำลังเริ่มหอมหวนมีคนซื้อเยอะแต่มีคนติดเชื้อน้อยปี 63 นะปี 63 พอมาปี 64 โควิดระบาดอีกครั้งมีคนแห่กันซื้อประกันจำนวนมาก ไตรมาส 1 คือ 3 เดือนแรกประมาณ 1.8 ล้านกรมธรรม์ไตรมาส 2 13 ล้านตอนนั้นเดลต้าเลยเดลต้ารวมทั้งสิ้นเกือบ15ล้านกรมธรรม์ คือมีคนทำประกันนี้เกือบ15ล้านคนอะไรประมาณนี้เมื่อเห็นแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกบริษัทประกันหยุดขายประกันโควิด แบบเจอจ่ายจบเหมือนโดนต้มเหมือนกันไงว่ามันจะคุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแห่กันขายแบบว่าให้เคลมกันได้ง่ายๆอะไรอย่างนี้ ก็คือกำลังหอมหวนช่วงต้นปีคิดว่ามันจะจบเร็วพอไตรมาส 3ก็คือประมาณกรกฎาถึงกันยาประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อหลักหมื่นรายต่อวันทำให้ยอดเคลมประกันแบบเจอจ่ายจบสูงขึ้นตามไปด้วย คาดว่าตัวเลขเคลมถึงสิ้นเดือนธันวา64จะสูงถึง 40,000 ล้าน แต่ว่ามูลค่าหมายถึงเงินที่เขาได้มาแค่ประมาณ 1,500 ล้าน โควิดเจอจ่ายจบทำเจ๊ง ยอดเคลมประกันแบบเจอจ่ายจบที่เพิ่มขึ้นจากผู้ติดเชื้อหลักหมื่นรายในไตรมาส 3ทำให้บริษัทประกันภัยที่ขายประกันไปจำนวนมากขาดสภาพคล่องเริ่มเห็นสัญญาณตั้งแต่เดือนกรกฎาคม64แล้วมีบริษัทประกันบางแห่งเห็นว่าไม่คุ้มจะขอเลิกขายกรมธรรม์โควิดแต่ว่าพวกกรรมการกลางของธุรกิจนี้ออกคำสั่งห้ามยกเลิกการขายขาดทุนก็ต้องทำไป ห้ามยกเลิกเด็ดขาด อ๊อฟก็เลยบอกไงว่างานนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยคนได้ประโยชน์คือคนที่อยากจะสืบต่อความกลัวซึ่งไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่อ๊อฟยกตัวอย่างไปเนี่ยไม่มีใครได้ประโยชน์เลยเปิดปกติยังดีสักกว่าคือถ้าดูเผินๆเหมือนว่าโรงพยาบาลน่าจะได้ประโยชน์ไปเต็มๆเพราะว่าเหมือนเสือนอนกินเลยก็คือยังไงถ้าตรวจเจอเป็นบวกหรือมีอาการโรงแรมก็ต้องส่งลูกค้ามาให้แต่ความจริงคือ ลูกค้าที่เป็นโรคอื่นที่อาจจะร้ายแรงกว่าด้วยซ้ำก็จะไม่ค่อยกล้ามาโรงพยาบาลเพราะว่ากลัวติดโควิดไปด้วยฉะนั้นก็จะเสียรายได้จากลูกค้าที่เป็นโรคอื่นๆไป แล้วในเมื่อบางบริษัทอยากจะเลิกขายแต่ไม่ยอมให้เขาเลิกอีกไม่กี่เดือนถัดมา15ตุลาได้มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตธุรกิจประกันภัยบริษัทหนึ่งดูตามชื่อเอาเป็นบริษัทแรกอ๋อไม่ใช่บริษัทเดียวกับที่อยากจะเลิกขายนะ หลังพบว่าฐานะการเงินไม่มั่นคงมีหนี้มากกว่าทรัพย์สินสภาพคล่องไม่เพียงพอในการจ่ายสินไหมทดแทน จากยอดเคลมประกันโควิดเจอจ่ายจบที่มีผู้เอาประกันเป็นจำนวนมาก พออีกไม่กี่เดือนถัดมา13ธันวาบริษัทที่2ก็โดนสั่งเพิกถอนใบอนุญาตอีกหลังจากพบว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเคลมประกันโควิดเจอจ่ายจบถึง 2,400 กว่าล้าน คือค้างจ่ายอยู่ 2,000 กว่าล้าน สรุปว่าสิ้นปี 64 มี2บริษัทประกันภัยปิดกิจการจากการขายประกันโควิดเจอจ่ายจบและมีอีก 4-5 บริษัทต้องเพิ่มสภาพคล่องคือต้องไปกู้เงินมาเพิ่มเพื่อให้มาจ่ายค่าเคลมประกัน เนี่ยครับฝันหวานในปี 63 พังพินาศในปี 64 ก็คือจากท่อนย่อหน้านี้ปี 63 ธุรกิจประกันภัยฝันหวานเพราะว่าทำกำไรรวมกันทุกบริษัทได้น่าจะเฉพาะจากโควิดมั้งประกันโควิดอย่างเดียวหรือเปล่า 12,000 กว่าล้านแต่พอปี 64 กลายเป็นขาดทุน 25,000 กว่าล้าน ก็หักลบกันกลายเป็นขาดทุนมหาหนักแล้วสุดท้ายก็คือเราก็จะโทษว่าเป็นเพราะโอมิครอนมันช่วยไม่ได้จริงๆติดเชื้อเยอะก็ต้องคนเคลมเยอะอยากจะเลิกขายก็ไม่ได้ถ้ายังอยากจะอยู่ในวงการไม่ได้บอกวงการอะไรแต่ความจริงคือเป็นเพราะนโยบายที่ผิดพลาดที่มองคนติดเชื้อเป็นผู้ป่วยทั้งที่ไม่มีอาการหรือแม้แต่อาการแค่นิดเดียวก็มองเป็นผู้ป่วย ไม่เหมือนที่ต่างประเทศเขาทำกันก็คือตรวจเจอเป็นบวกถ้ากักตัวก็คือให้อยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งยามา แค่นี้ก็จบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะ ในที่สุดประเทศเราก็ต้องทำแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นการทำหลังจากที่ดื้อมาเป็นปีแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาทำแบบนั้นคือเขายังมีพิธีการอะไรอีกไหมคือต่อให้เราได้ยินข่าวว่าต่อไปจะมี Home Isolation แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าเป็นอะไรที่เวลาทำอะไรจะต้องมีความยุ่งยากตลอดไม่สามารถคิดอะไรง่ายๆได้ ฉะนั้นในเมื่อประกันไม่มีเงินบางแห่งไม่มีเงินจะจ่าย ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่รอเคลมก็คือจะต้องช้าแน่ๆเพราะว่านี่ถึงตัวเลขถึงสิ้นปี64ยังมีประกันรอเคลมอีกถึง 7-8 ล้านกรมธรรม์ ย้ำว่าอันนี้หมายถึงตัวเลขของประกันในประเทศนะครับ ก็เดาว่าตอนนี้เขาคงพยายามไม่ขายรายใหม่แต่ว่ารายเก่าที่เคยทำมาแล้วก็คงยังมีคนตกค้างที่ต้องคุ้มครองตามข่าวนี้ไปจนถึงมิถุนา65ทำให้มีบริษัทประกันภัยเสี่ยงขาดสภาพคล่องและถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็มีการปิดกิจการเพิ่มขึ้นอีกในปี65อย่างแน่นอน กลายเป็นว่าโควิดนี่นึกว่าบริษัทประกันจะยิ้ม เพราะว่าความจริงคือมันไม่ได้ร้ายแรงตั้งแต่โควิดตัวแรกแล้วติดเชื้อแต่มันไม่ได้ร้ายแรงอัตราการเสียชีวิตก็ไม่มากนึกว่าบริษัทประกันจะยิ้มแต่กลายเป็นว่ามีหลายแห่งปิดกิจการหลายแห่งที่จะต้องเพิ่มสภาพคล่องโดยการไปกู้เงินมาเพิ่มเพื่อมาจ่ายค่าเคลมประกันกลายเป็นว่างานนี้ถ้าจะหวังให้ประกันเขาจ่ายให้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไทยแล้วตรวจเจอโควิดเป็นบวกเนี่ยก็หวังได้อยู่นะครับแต่แค่ว่าเรื่องที่อาจจะได้ประกันจ่ายให้เลยโดยที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายเนี่ย มันก็อาจจะยากนิดนึงครับก็วันนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือว่าใครที่มีประสบการณ์นะครับได้เคลมประกันจากช่วงโควิดนี้แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ